ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมที่ เจ็ด การบริหารจัดการความขัดแย้งในองค์การ นำเสนอต่อรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรศิริพงษ์เสาพายน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญมลอินทุสุต รายวิชา EDA หกหนึ่งหนึ่งหก การจัดและการพัฒนาองค์การทางการศึกษาค่ะ เนื้อหาในการนำเสนอแบ่งออกเป็น หก ประเด็นด้วยกันได้แก่ หนึ่ง ความหมาย ความสำคัญ และแนวคิดการบริหารจัดการความขัดแย้งในองค์การ สอง ปัจจัยและสาเหตุของการบริหารจัดการความขัดแย้งในองค์การ สาม ประเภทของการบริหารจัดการความขัดแย้งในองค์การ สี่ ข้อดี ข้อเสีย และเทคนิคการบริหารจัดการความขัดแย้งในองค์การ ห้า ตัวอย่างบทบาทของผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ต่อการบริหารความขัดแย้ง และ หก ตัวอย่างบทบาทของผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดสพฐต่อการบริหารความขัดแย้งค่ะ หนึ่ง ความหมาย ความสำคัญ แนวคิดการบริหารจัดการความขัดแย้งในองค์การ สรุปความหมายของการบริหารการจัดการความขัดแย้งในองค์การ จากนักวิชาการและวิจัยหลายๆเล่มนะคะ การบริหารจัดการความขัดแย้งในองค์การ หมายถึง ความสามารถที่จะหาวิธีการที่จะเปลี่ยนจากการทำลายที่เกิดจากความขัดแย้ง ให้กลายมาเป็นการสร้างสรรค์ ปลายทางความขัดแย้งจึงไม่ส่งผลในทางลบเสมอไป ในขณะเดียวกันเราสามารถเรียนรู้วิธีการบริหารความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ ให้เกิดผลบวกได้ เป็นไปในด้านสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น เป็นการหาวิธีการ กลยุทธ์ต่างๆ ที่จะนำมาบริหารจัดการความขัดแย้งที่เกิดในองค์การ ให้เกิดขึ้นน้อยและลดแรงปะทะมากที่สุด ไม่ส่งผลกระทบต่อองค์การที่สุด สามารถนำไปสู่การแก้ไขสาเหตุของความขัดแย้งได้อย่างแท้จริง นำมาซึ่งการพัฒนาองค์การให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ความสำคัญของการบริหารจัดการความขัดแย้งในองค์การ ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน และก่อให้เกิดผลได้ทั้งในทางบวกและทางลบ โดยผู้นำที่ดีจะสามารถจัดการกับความขัดแย้งได้ โดยรู้จักและเข้าใจธรรมชาติของความขัดแย้ง และสามารถเปลี่ยนความขัดแย้งให้เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ เนื่องจากความขัดแย้งในปริมาณที่เหมาะสม สามารถก่อให้เกิดการจูงใจให้คนริเริ่มแก้ไขปัญหาได้ ดังนั้นผู้บริหารที่เข้าใจธรรมชาติของความขัดแย้ง ย่อมได้เปรียบในการที่จะควบคุมความขัดแย้ง ให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม ต่อการบริหารองค์การ แต่หากผู้บริหารปล่อยปละละเลย ในการบริหารการจัดการความขัดแย้ง ความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้นในองค์กร อาจนำมาสู่ผลเสียต่อองค์กรได้ค่ะ สอง ปัจจัยและสาเหตุของการบริหารจัดการความขัดแย้งในองค์การ ปัจจัยและสาเหตุของการบริหารจัดการความขัดแย้งในองค์การ ได้สรุปเป็น สี่ ปัจจัยได้แก่ หนึ่ง ปัจจัยทางจิตวิทยาและพฤติกรรมของแต่ละบุคคลที่ขัดแย้งกัน สอง ผลประโยชน์ขัดกัน สาม การมีทรัพยากรที่จำกัด และ สี่ อุปสรรคจากการติดต่อสื่อสารขององค์การค่ะ สาม ประเภทของการบริหารจัดการความขัดแย้งในองค์การ แบ่งออกเป็น สี่ ประเภทได้แก่ ความขัดแย้งในตัวบุคคล ความขัดแย้งระหว่างบุคคล ความขัดแย้งระหว่างบุคคลและกลุ่ม และความขัดแย้งระหว่างกลุ่มงานภายในสถานศึกษาค่ะ สี่ ข้อดี ข้อเสีย และเทคนิคการบริหารจัดการความขัดแย้งในองค์การ เทคนิคการบริหารจัดการความขัดแย้งในองค์การ มี สาม วิธีคือ กระตุ้นให้เกิดความขัดแย้งให้เกิดขึ้นบ้าง ในหน่วยงานที่มองว่าเฉื่อยชา ลดหรือลดความขัดแย้งลงบ้าง เมื่อมีระดับสูงเกินไป และขจัดความขัดแย้งให้หมดไป คือจะทำให้องค์การเข้าสู่สภาวะวิกฤตค่ะ ยุทธศาสตร์ในการแก้ปัญหาความขัดแย้ง แบบเต่าไม่ต้องการทั้งผลประโยชน์และความสัมพันธ์ แบบฉลามพยายามที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้โดยใช้กำลัง แบบตุ๊กตาหมีถือเอาความสัมพันธ์เป็นเรื่องสำคัญ แบบสุนัขจิ้งจอกต้องการทั้งผลประโยชน์และความสัมพันธ์ และแบบนกฮูกให้ความสัมพันธ์ทั้งผลประโยชน์และความสัมพันธ์ค่ะ ห้า ตัวอย่างบทบาทของผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ต่อการบริหารความขัดแย้ง ได้แก่ หนึ่ง ป้องกันความขัดแย้งไม่ให้เกิดขึ้นในองค์การ สอง การลดความขัดแย้งเมื่อองค์การเกิดความขัดแย้งขึ้น สาม การแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยวิธีการสร้างสรรค์ สี่ กระตุ้นให้เกิดความขัดแย้ง และ ห้า การใช้หลักธรรมในการบริหารองค์การ หก ตัวอย่างบทบาทของผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดสพท.ต่อการบริหารความขัดแย้ง ยกตัวอย่างการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต เป็นการบริหารจัดการความขัดแย้งตามแนวคิดแบบนักปฏิสัมพันธ์ค่ะ กลุ่มเจ็ดก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ